เฮ้ยมาแล้วคาเคนคาเคนคาเคน
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคน
เฮ้ยกูกำลังมองหาแอปที่ AFK ไข่อยู่หรือเปล่า นี่เลยแอป UG Phone เป็นแอป AFK ที่กำลังมาใหม่สดๆร้อนๆ และมีระบบต่างๆ ไม่ว่าคุณจะ AFK อะไรอย่างเช่นเกม All Star และ Anime Champion หรือจะเป็นแมป Anime Adventure ก็สามารถ AFK ได้ เพียงแค่ทุกคนเข้าไปสมัครและใส่โค้ดส่วนลดฟรี แค่นี้ก็เรียบร้อย ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปดิ ยาวๆเลย อุ้ย เสียงพาฝ่า เอ้ยพาผ่า เฮ้ย กูเอาจริงไหมคาเคนเนี่ย กูเป็นคนที่เชื่อเรื่องคาเคนมากๆเลยเว้ย เอาเป็นว่า พี่เชื่อเรื่องคาเคนแน่นอน 100,000,000% เพราะว่าคาเคนอะ ออโตปุสอะ เคยเห็นแบบเคยเห็นไอเทน กูถาม ฮัลโหล กูคุยคนเดียวเหรอ โลโลโล เปล่าแห่งหาหางเส้นกับพี่ไหม ฮะ มึงหมายถึงอะไรเนี่ย ตัวละ50เห็นมันบอกว่า แบบนี้แบบมีเมกาโลดอนตัวใหญ่เริ่มเทิมมีคาเคนมีนะ กูอยากเห็นจริงๆว่ะ ไหนวะ กูอยากเห็นว่ะไอ้เหี้ย มึงคิดว่ามันมีจริงไหม กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ แล้วมึงคิดว่าเขาใช้เวลาการ AFK ตบเนี่ย กี่ชั่วโมงวะ แม่งก็ผ่าจังเลย ผ่าแล้วมันได้เหี้ยอะไรมาขึ้นมา โอ้ย ไม่มาแล้ว มาแล้วไง อะไรตัวสีชมพู ไม่ยอม มึงต้องได้คาเคน มึงส่งเหี้ยอะไรมาให้กู คาเคน ออโตปุส เมกาโลดอน
Oh no!
แล้วเมื่อไหร่มันจะออกให้กูวะ มาแล้ว เฮ้ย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 
Bruh.
ตัวเหี้ยเลยเนี่ย กระเบน เฮ้ย มาแล้ว ปลาช่อน นั่นไงกูว่าแล้ว เอาล่วงน้ำไปแล้ว เบ็ดมันตบได้แค่นี้เองเหรอ อย่างนั้นเราก็ต้องตบแบบให้น้ำมันไหลเชี่ยวไหลเชี่ยวไปทางนี้ใช่ไหมคือตอนเนี้ยในหัวกูอะนักถ้าพี่เป็นนักตกปลานะคือพี่อะจะแบบหันเบ็ดไปทางนู้นเลยแล้วคือแบบถ้าเหยื่อมากินอะมันก็ว่ายน้ำมาทางนี้ใช่ไหมมันก็จะกินใช่ไหมแล้วพี่ก็ดึงมันก็มาดึงมันก็อยู่ตรงนี้อยู่พอดีเลยเอ็งคิดว่าไง ใครได้คาเคนก่อนนั่นแหละจบ นี่นะครับผมทุกคน น้องผมได้ทำการตบได้ปลาวาฬเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะไม่รู้มันออกมาได้ยังไงนะแต่คือภารกิจของเราคือต้องหาอะไรนะ คาเคนกับเมกาโลดอนนะน้องแต่คือมันออกปลาวาฬไหมพี่นะ อ่ะไหนโชว์ดิปลาวาฬนะ นี่ทุกคนนี่คือปลาวาฬนะ นี่เลย ปลาวาฬ ดูดิแต่คือมันไม่ออกขาเค้นให้ไงถ้ามันออกขาเค้นเนี่ยคือดีใจมากเลยนะทุกคนแต่เห็นบอกว่ามันมีเมกาโลดอนมีทั้งแมงกะพรุนมีทั้งวาฬมีทั้งอะไรโคตรเยอะเลยนะทุกคน ก็มันเป็นตัวที่แบบว่า เริ่มเทิมเลย ดูปากมันดิ Drop ได้ด้วย โอ้ยเฮียเอ้ยดู เก็บก่อน เอ้าปลาวาฬหาย เอ้าไม่หายไม่หายไม่ <laughs> แป๊บนึง เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ หายตัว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  อาคี อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวปลาวาฬหาย ขออนุญาตรีวิวปลาวาฬแป๊บ นี่เลยทุกคนนี่ปลาวาฬ แต่เสียดาย มันน่าจะออกคาเค้นให้พี่นะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนนะ เดี๋ยวจะมามี EP ล่าปลาวาฬปลาอะไรกันมีเมกะโลดอนโอ้ยหลายตัวทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทำให้รับชมกันนะผมแบบฮาฮาเฮเฮเนาะก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับผมทุกคนตัวนี้นะครับผม ปลาวาฬ drop อะไรบ้าง คือเนี่ยพี่ตบมามันไม่ได้อะไรเลยอ่ะมีแต่อันเนี้ยของอันนี้นะผมคือ legend ก็คือปลาวาฬคือได้เหรียญได้ gem มาแล้วก็ได้เงินมาด้วยนะทุกคนนะเป็นตัว legend นะครับผมลาวานเอ้ยปลาวานลาวานอะไรพี่ บ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมาหาคาเคนให้ดูอีกที ถ้ากระแสมันดีนะทุกคนไปแล้ว
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた。